สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ สำหรับหวยลาวโดยเฉพาะ นะ เป็นผลงานของ ท่านอาจารย์ยอดธง นะครับผลปรากฏออกมาจากการคำนวณแล้วมีเลขเด่นดังต่อไปนี้ เลขกลุ่ม5ลูก นะเด่นเลข7เลข0เลข1เลข2เลข3เด่นข้างบนนี้ เด่นมากก็คือ7กับ0จับ ชุด3ตัว ดังต่อไปนี้นะฮะ603 402 502ฮะตัวนี้ตัวเจาะนะ603 402 502ชุดรองลงมาคือ371 471 571ส่วนชุด2ตัวก็คือตัวเน้นนะ01 02 03ชุดรองคือ71 72 73นะครับ ต่อไปก็ไปเลขท้าย2ตัวหน้า ตามตัวอย่างนะครับ เลขกลุ่ม5ตัวนะ5ลูก เด่นเลข0รองเลข4ตัวประกอบนะเลข2เลข3เลข8จับชุดไว้ให้นะ08 03 02 07 48ชุด48 42 43 47นะเน้นตัว08 03 48 42นะครับ EP นี้ก็เป็น EP พิเศษสำหรับหวยลาวเป็นแนวทางสำหรับซื้อ สลากกินแบ่งของสปป.ลาวนะฮะหรือหวยลาวพัฒนา ฮะ เราไม่มีการสนับสนุน ให้มีการเสี่ยงโชคเป็นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับสำหรับตัวนี้เป็นแนวทางเพื่อ ซื้อสลากให้ได้รางวัลเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้มีการเสี่ยงโชคที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดครับ ตัวเลข EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็โดยเฉพาะกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิป ที่นำเสนอต่อไปท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับโปรดกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ